แชทปริศนาโผล่จริงหรือไม่ บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อย ชอบนำลูกนำเมียมาเรียกคนเข้ากลุ่มปิดสำหรับกลุ่มวงหมอลำใจเกินร้อย เรียกได้ว่าเรื่องราวนี้นะคะแอดมินทุกๆคนแฟนคลับทุกๆคนอย่างเราไม่ยอมค่ะอ่าคุณเอาข่าวเท็จหรือคุณเอาเรื่องราวอะไรทำไมถึงทำแบบนี้ ออกมาพูดให้เขาเสียหายเสียความรู้สึก พี่น้องคะขนาดเราเป็น เอฟ ซี ได้มาเจอข้อความนี้ยังรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง คุณรักศิลปินแบบใดกันทำไมถึงทำแบบนี้ จนทางล่าสุดนี้นะคะบอสบอยศิริชัยได้มีการออกมาโพสต์ถึงประเด็นในเรื่องนี้ เหมือนกับว่าเศร้าอ่าเศร้าแล้วก็คิดหนักในเรื่องราวนี้ที่มีแอคแอคหนึ่งค่ะ ได้ไปทักหาบอสบอยเยอะมาก แล้วบอสได้ไปอ่านรู้สึกว่าเออ เป็นจังสี่บอกอ่าผมคือด้อยค่าจะคล้องแท้ประมาณเนี้ยพี่น้องคะ แล้วทีนี้ที่สำคัญเลยทางแอนอรดีค่ะ รีบออกมาตอบ รีบออกมาบอกเลยว่าเออเนี่ย อยู่ข้างอยู่นะอ่าอย่าคิดไปเยอะนะ กับเหตุการณ์นี้ นั่นเองพี่น้องคะเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะ ทางซอเนาะได้มีการทั้งแชร์ ทั้งโพสต์รูป ทั้งให้กำลังใจสำหรับสามี คุณบอยศรีชัย ว่าเออเนี่ยเนาะมันไม่มีบารมีไม่เกิด เราอยู่ข้างกันอยู่แล้ว เพราะว่าจะมีแชทนี้ค่ะพี่น้องคะเรียกได้ว่าทุกคนคงจะเห็นกันแล้วเนาะสำหรับแชทที่ ยาวเหยียด พิมพ์โบลูเรืองลูเล่าอ่าจะพิมพ์ดีๆก็ไม่ได้ จะพิมพ์ไม่ถูกก็ไม่ได้ เหมือนกับว่าคนที่แบบใช้ปากในการพิมพ์อะเว้าเอาน่ะ เออ งงมากแต่ละวันต้องเจออะไร เขาทำงานเขาก็เหนื่อยแล้วค่ะยาย อย่ามาพิมพ์อย่างนี้เลย กับการที่เออเนี่ยกะล่องเฮ็ดตังสันตังสี่เบิ่งดิล่ะ เนี่ยเห็นบออันบัดย่ามไปหาเมียเมียขึ้นเวทีไหนก็มักไปทายเมียแล้วก็มาลงในเพจเจ้าของ คือมาลงเพจเมียจังเสีย และที่สำคัญคือเนี่ย คือแบบศูนย์แห้งที่บอกว่าทำไม อ่า เป็นอย่างคือเอาลูกเอาเมียมาเรียกคนเข้ากลุ่ม อย่างเงี้ยป้าดพี่น้องคะใช้คำนี้แรงมาก ขนาด เอฟ ซี อย่างเราอ่ะยังแบบเออแรงจริงๆนะแรงแบบมันไม่ให้คุณค่า มันไม่ให้เกียรติสำหรับศิลปินเลย ที่สำคัญพี่น้องค่ะ แล้วก็หลังจากที่ทางบอสบอยศรีชัยได้มีการโพสต์ไปเนาะ ทางซอสเอ็นดีค่ะออกมาตอบกลับในคอมเมนต์ในโพสต์โพสต์นี้ค่ะบอกว่าบ่มีไผด้อยค่าไผดอกค่ะ ความสามารถก็มีให้เห็นอยู่แล้วบ่จำเป็นต้องแค่ขอความที่ทำให้เจ้าของตัวเล็กลงเลย หนักแน่นเข้มแข็งแค่นั้นพอค่ะ แล้วก็ทางบอสบอยนะคะมาตอบกลับบอกว่าเฮาคิดไปเองที่สั่น อืมพี่น้องเนี่ย เยอะมาก และที่สำคัญน่ะสาวพลอยได้ไปหาดูแฟนคลับ ประมาณอ่ะประมาณสักเก้าสิบส่วนร้อยอะแนะนำค่ะให้บอสบอยศิริชัยฟ้องสำหรับเคสตัวอย่างนี้ฟ้องให้เขารู้ฟ้องให้เขาแบบว่าหย่านเขาไปเลยอ่ะอ่าไม่กล้าจะทำไปเลยเพราะว่าจะมีช่วงประมาณโต๊ะปีก่อนๆเนาะปีก่อนเนาะที่ทาง แอน อรดีได้มีการฟ้องบุคคลท่านหนึ่งก็สุดท้ายก็ไหว้สวยรวยกระเช้าเหมือนเดิมอ่าพี่น้องอย่างในทางบอสแบบว่าเออขั้นไผ่บอกเสีย ฟ้องแล้วก็นำตังมาเลยเนาะนำเงินมาเลยค่ะในการที่ว่าเอามาเลี้ยงเพจของพลอยเลยเนาะกับการที่ว่าคนที่ออกมาวิจารณ์ออกมาพูดให้คนอื่นก็เสียหายแบบนี้นั่นเองฟ้องเลยจ้ะเอาให้หนักแฟนคลับบอกเนี่ยเยอะมากยังมีคนแบบนี้อยู่อีกหรอจริงทุกวันนี้ก็แบบยังมีอีกหรอสำหรับคนแบบนี้คอยมาสูนให้เจ้าแทบอสคุณนะ เยอะมากคนสนับสนุนไม่พูดคนพูดไม่เคยสนับสนุนดูถูกน้ำใจคนอื่นแล้วบ้าน เอ บี รักกันทั้งครอบครัวไม่ได้หรือไงแบ่งแยกเพื่อบอยแอนก็คนเดียวกันสมองมีไว้กั้นหูแท้ๆเลยลงศูนย์วันนี้วันพระค่ะเออสามีภรรยากันบาติย่ายคุณนะแล้ว เอฟ ซี ที่สำคัญคือ เอฟ ซี ของแอนบอยนะพี่น้องค่ะเอามาคอมเมนต์เยอะมากแล้วแต่ละคนแบบโอ้ห่วงใยแล้วก็ให้กำลังใจทางซอกับบอสมากๆเลยค่ะเนี่ยพี่น้องคะรักครอบครัวบอยแอน ทุกอย่างจะเป็นอะไรก็ช่างแต่รักรักในที่เขาเป็นเขารักในที่เขาเป็นบอยศรีชัยเป็นแอนอรดีอย่าคิดมากค่ะบอสเพราะคนที่คิดและตำหนิเราเรื่องนี้มีแค่คนเดียวจากคนที่ซื้อกลุ่มปิดจำนวนคนที่ซื้อแต่ละครั้ง สามถึงสี่พัน คน อ่าและคนก็มีความคิดได้ขนาดนี้คือเป็นคนที่คิดลบมากๆเลยอืม เนี่ยเยอะเยอะเยอะทุกคนลองไปหาอ่านกันดูกับเรื่องราวที่แบบว่าอะไรแต่ละมือแต่ละเดย์พี่น้องเอ้ยแล้วก็ตอนนี้นะคะก็มีนักข่าวหลากหลายคนก็คือทำข่าวเนี่ยเยอะเหมือนกันอันนี้เลยเหมือนกันค่ะข่าวคนลุกทุ่งคุณบอกว่าหลังบอยศิริชัยแคปแชทสนทนาโซเชียลของคนบางคนที่ดราม่าเมาส์ในเชิงลบ ต่อยาวเหยียดลงโซเชียลบอกได้เลยว่าแคปชั่นแบบว่าเออเนี่ยคือด้อยค่าพวกนะครับเนื้อหาของการสนทนาของยายท่านนั้นนะคะประมาณว่า อาหาว่าจะทำอะไรไม่เคยบอกภรรยาไปงานโชว์แอนแต่นำไปโพสต์ในเพจตัวเองโพอาแล้วก็บอกว่าโชว์กลุ่มปิดก็อยากให้เน้นผลงานไม่อยากให้เน้นนำแอนและลูกมาเรียกคนเข้ากลุ่ม เนี่ย งงและตอนนี้นะคะพี่น้องค่ะซอสแอนอดีเหมือนกันออกมาคอมเมนต์ออกมาแชร์นะบอกว่าเสียงของคนรอบข้างมักจะต้องเบากว่าคนข้างๆเสมอบอยศรีชัยหมอลำใจเกินร้อยมีกันอยู่แค่นี้พร้อมกับเป็นรูปที่ตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นกันค่ะ อืม รักศิลปินควร support หรือว่าควรอยู่ในขอบเขต ไม่ต้องรักใครเกิน ไม่ต้องรักใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะจ๊ะอ่าทุกวันนี้คือแบบจริงๆแหละ ในการที่มันไม่มีบารมีไม่เกิดมีเกือบทุกคณะ ใครเป็นคนดังต้องเจอจริงๆค่ะพี่น้องคะสำหรับบุคคลที่ยังเป็นแบบนี้อยู่ มันจะมีคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่คอยติ คอยติง คอยที่จะแบบว่า เออ ไม่ได้แล้ว อันนี้ไม่ได้ฉันไม่ชอบอย่างนี้อย่างเงี้ยว้าวป้ายสารพัดอย่าง และสุดท้ายมาตกอยู่ที่ทางศิลปินที่เขาได้ไปเจอ เขาก็รู้สึกเศร้า รู้สึกไม่โอเคในบทความนั้นๆ นั่นเองพี่น้องคะเนาะกะไม่อยากให้เป็นอย่างนี้หรอกก็ หยุดซะในการเดี๋ยวมาวิจารณ์เขาเสียศิลปินก็คนเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่นางฟ้าสวรรค์มาแต่ใด คนด้วยกัน คนเป็นๆนี่แหละพี่น้องคะมีความรู้สึกมีความนึกคิด คือจังมูเจ้าอะไรศิลปินก็ได้เขาบ่ได้เลิศเลอไป perfect คือแบบ บัวเป็นแบบว่าเหาะขึ้นฟ้าได้มันกับโบแมนเด้อยายเด้อเออทุกวันนี้ก็แบบเออนั่นแหละเนาะร้อยพ่อพันแม่บอกได้ไม่หมด นั่นแหละอยู่ที่ว่าแต่ละคนมีจิตสำนึกหรือไม่กับเรื่องราวกับเหตุการณ์นั้นๆเพราะว่าคือจังบาแหละช่วงนี้บอสกับซอเนาะก็เป็นที่จับตามองแล้วก็กำลังแบบว่าอ่ามีแบบว่ายังไงล่ะกำลังแบบพุ่งกระฉูดกับเรื่องราวกับไม่ว่าจะเป็นน้องแฝดเนาะน้องแฝดหรือว่าผลงานหรือว่าแล้วก็ตามแต่ตอนนี้กำลังดังเปรี้ยงป้างเลยก็ไม่แปลกค่ะที่จะมีมารเข้ามาคอยออกมาติออกมาติงก็ขอให้ทางบอสนะคะสู้ๆนะคะแอดมินสองพอยก็เป็นกำลังใจให้ทางบอสกับซ้อมเหมือนเดิมอย่าได้มีอะไรมาเป็นภัยอีกเลยนะจ๊ะเออหรือว่าถ้ามีก็ขอให้ทางบอสกับซอข้ามไปได้นะคะสำหรับอุปสรรคสำหรับเรื่องราวที่ทำให้หนักใจอยู่นะปัจจุบันนี้เราโฟกัสที่ความสุขค่ะอย่างเช่นน้องเพชรน้องพลอยค่ะเนาะความสุขที่แท้จริงของเด็กสองคนนี้ก็ติดตามด้วยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเรื่องราวนะคะวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพจหรือช่องก็ขอเป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งค่ะให้กับทางบอสบอยศรีชัยนะคะคอยก้าวข้ามผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ไปให้ได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ